ศูนย์ข่าวพิทักษ์ไทย SMN Network ไปที่จังหวัดสงขลา นายถาวรเสนเนียม รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม พร้อมด้วยนายเจือราชสีห์ผู้ช่วยเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ปฏิบัติหน้าที่เลขานุการรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม นายชัยวุฒิผ่องแผ้วรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา พร้อมคณะลงพื้นที่บริเวณวัดแหลมพ้อ ตำบลเกาะยอ อำเภอเมืองจังหวัดสงขลาเพื่อติดตามโครงการป้องกันการกัดเซาะชายฝั่งบริเวณวัดแหลมพ้อ ซึ่งนายถาวรเสนเนียมได้ประสานงบประมาณ ยี่สิบหก ล้านบาท จากกรมโยธาธิการและผังเมือง สามารถแก้ไขปัญหาการกัดเซาะชายฝั่ง และเพิ่มพื้นที่ให้กับประชาชนได้เป็นที่ออกกำลังกาย เป็นท่าเทียบเรือและจัดเป็นสำหรับที่จำหน่ายสินค้าโอท็อปและพัฒนาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดต่อไป ศูนย์ข่าวพิทักษ์ไทย SMN Network ข่าวโดยพิเชษฐ์ อัมโร บก.พิทักษ์สิริวงศ์